สีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้าดล ให้หยาดฝนหล่นหลั่งมา งามน้ำใจ ไมตรีสุดบูชา งามนักหนา คือสีสินถิ่นสกล
คือสีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้าดล ให้หยาดฝนหล่นหลั่งมา งามน้ำใจ ไมตรีสุดบูชา งามนักหนา คือสีสินถิ่นสกล
คือสีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้าดล ดังหยาดฝนหล่นหลั่งมา งามน้ำใจ ไมตรีสุดบูชา งามนักหนา คือสีสินถิ่นสกล
มันเป็นภาษาต่างประเทศนี่ ผมเหมาหมดแหละเพราะว่าเพื่อนๆเขาอาจจะ ไม่ค่อยสนใจ <laughs> แต่ว่าผมก็มีปัญหาเรื่องภาษาเรื่องอะไรไม่เก่งแต่ผมก็มุ่งมั่น
อืม
ที่จะถอดรหัสให้ได้ผมก็พยายาม คืออ่านซ้ำไปซ้ำมาติดขัดตรงไหนบางทีผมมีตำราฝรั่งมา ผมเขียนคำแปลเพื่อนมาเปิดเจอเนี่ยเขาหัวเราะนะหัวเราะทำไมผมต้องไปเขียนขนาดนั้นก็เราไม่เก่ง
อืม
แต่เราก็เมื่อก่อนใช้ดิกชันนารีก็เปิด
นอกจากคุณพ่อครับ
แต่พออ่านเยอะอาจารย์พออ่านเยอะนี่เราจะเริ่ม
ครับผม
จับทางถอดรหัส เพราะว่าโลกนี้มันสั่งสมมานาน
อื
คนที่เขาเขียนตำราไม่ใช่ธรรมดานะ
ม อืม
เพราะว่าเราไปเรียนแค่2 ปี4 ปีไม่มีเรียนไม่จบหรอก
อืม
แต่ว่าตำราเนี่ย มันมาทั้งโลก พอเราอ่านบ่อยๆเราจะได้ตรงนั้น
อืม อืม
ตัวนั้น
คุณพ่อเป็นครูศิลปะคนแรกในดวงใจ
ใช่ใช่ตัวนี้ต้องยก
แล้ว
ให้เลย
ศิลปินทั้งหลายที่ ตั้งแต่เรียนหนังสือมา30กว่าปีจนมาทำงานเนี่ยอาจารย์ใครคือศิลปินในดวงใจเอาสัก3คน
ศิลปินไทยหรือ
ด้วยทั้งหมดด้วย
เอาละฮะ คือ โอ้จริงๆสามคนนี่น้อยไปนะผม
งั้นเอาฝรั่งก่อน
เอา
เอาต่างชาติ
ต่างชาติเนาะ
ต่างชาติมีใครที่อาจารย์ชอบสไตล์มาก
คือ เมื่อก่อนเนี่ยผมจะชอบงาน โฮเมอร์วินสโลโฮเมอร์เพราะว่าเขาเขียน outdoor เหมือนกับผมตอนนี้เขียนกลางแจ้งศิลปินอเมริกัน หลังๆนี่ผมจะชอบซาเจน จอห์นซิงเกอร์ซาเจนเพราะว่า
อืม
โอ้โหผมชอบเทคนิคฝีมือ ลีลาแปลงของเขาเนี่ย ที่หนึ่งเลยเด็ดมากเลยคนนี้ ชอบมากเลยงานเขามีเสน่ห์มากเขาเก่งสีน้ำมันสีน้ำ
อืม อืม
วาดเส้นเก่งหมดคนนี้เก่งมากๆนะ
อืม
สองแล้วนะ
สองแล้ว
อีกสักท่านหนึ่งเดี๋ยวนะ จริงๆชอบหลายคน
เอาท่านที่สามก่อนนะอืม
ท่านที่สามเอาใครดีเอา ก็ไม่พ้น อย่างเช่นโมเน่อย่างนี้หลายคนก็คงชอบกันเพราะว่าสีสันเขาสวยก็ชอบ
อืม เดี๋ยว อืมอีกคนหนึ่ง
สามแล้วนี่
สามเอาแถมให้อีกสองอ่ะ
สาม
<laughs> เพราะว่ามันชอบหลายคนนะ
ก็ในกลุ่มของ
อืม
โมเน่อิมเพสนี่ก็มีหลายคนโมเน่มาเน่ชอบหมดแล้ว
อืม
มาเน่ หรือมีบางช่วงก็แวนโก๊ะผมก็ชอบเหมือนกันชอบ
อืม
เพราะว่า
อืม
ได้ใจดีงานเขา
อืม
มีความเป็นตัวตน
อืม
อะไรประมาณนี้แหละฮะ
อันนี้ศิลปินต่างชาติ
ต่างชาติ
แล้วของไทยเราล่ะครับอาจารย์
ของไทยเราเดี๋ยวนะ ชอบมางานอาจารย์ประเทืองงานอาจารย์อวบอย่างนี้ ชอบ งานอาจารย์ อันนี้ยุค แรกๆยุคหลังๆใหม่ๆนี่โอ้หลากหลายฮะ
ครับ
วันนี้อาจจะ
อืม
พูดไม่หมดก็ชอบหลายท่านนะคนไทยเราเก่งนะ
อืม อืม ครับ
เก่งหลายคนมาก
ถ้าเทียบงานของอาจารย์กับงานของศิลปินหลายท่านที่ว่ามาอาจารย์คล้ายใครไหมหรือว่ามีใครเป็น คือวาดออกมาแล้ว อิงไปทางคนนั้นน่ะ
คือผมยังบอกตัวเองไม่ได้นะอาจารย์ว่า คือไม่กล้าไปเทียบกับครูบาอาจารย์หลายท่าน
อืม
ผมก็ก้มหน้าก้มตาเขียนงานตัวเองแต่ว่ามันอาจจะมีได้รับอิทธิพลมีกลิ่นอายมาบ้างแต่ผมก็มีจุดเสียซึ่งผมก็ประเมินตัวเองนะเพราะเพื่อนหลายคนก็บอกอยู่เหมือนกัน
อืม
เมื่อก่อนมีไม่รู้เขาชมหรือว่าเขา กระเซ้าไม่รู้นะว่าผม ทำหลายอย่างเก่งหลายเรื่องอะไรอย่างนี้แต่ว่าผมก็ว่าผมอาจจะเป็นเป็ด
อื ม อืม
<laughs> คือนั่นแหละชอบหลายคน อันนั้นก็ชอบอันนี้ก็ชอบ ก็ผสมผสาน
อืม
จนผมก็บอกตัวเองไม่ได้ว่า ชัดๆแล้วชอบเป็นแบบไหนเพราะว่า มันเปลี่ยนแปลงคลี่คลายมาเรื่อยๆนะ
อืมไม่ตั้งแต่เริ่มเรียนจบมาจนถึงปัจจุบันงานเริ่มต้น30กว่าปีจนถึงปัจจุบันเปลี่ยนไปเยอะไหมครับอาจารย์
ก็ค่อยๆเปลี่ยน ไม่ถือว่า
อืม
ขาดไปเลยไม่ใช่นะแต่ว่าเปลี่ยนฮะยอมรับว่าเปลี่ยนไปเรื่อยเมื่อก่อนอาจจะเขียนเพื่อให้ได้อย่างคนนั้น
อืม
แบบคนนี้หลังๆก็ไม่ค่อยหมายละก็เขียนอย่างที่ตัวเองอยากเขียนแล้ว
อืม มีคนวิจารณ์ว่า อาจารย์ภูมินทร์วาดสีน้ำนี่เฉียบมากผมได้ยินมาหลายปีมากแม้แต่คุณประสาทเนี่ยเขาก็ยังชมเลย บอกว่าอาจารย์ภูมินทร์วาดสีน้ำไม่ธรรมดาเลย
อ๋อ ครับครับ พูดถึงท่านประสาทก็คิดถึงท่านนะ
<laughs>
เมื่อก่อนท่านให้เกียรติไปเยี่ยมไปหาที่บ้านหลังเดิมผมอยู่ในเมืองเนาะ
ครับผม
ท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบศิลปะ คือจริงๆตัวตนผมมาจากสีน้ำเมื่อก่อนเขียนสีน้ำมานานแล้ว
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่เพราะว่าเริ่มมาเขียนสีน้ำมัน
อืม
แต่ว่าหลังๆคนก็เขียน ดีขึ้นบ้านเรานี่สกลนี้ก็มีเพื่อนๆหลายคนเก่งขึ้นมา
อืม ครับ
เมื่อก่อนมันหาคนเขียนยาก ผมก็เป็นหนึ่งที่เขียนสีน้ำยุคแรกๆคือเมื่อก่อนวัสดุอุปกรณ์ไม่มีอย่างนี้นะ
อืม
ผมมีเพื่อนอเมริกันคนหนึ่ง เขาถามว่าผมกลับไปบ้านอยากได้อะไรผมไม่ลังเลผมบอกอยากได้สี น้ำเกรด artist เพราะผมอ่านตำราเจอนะ เมื่อก่อนไม่มีขายผมเข้าใจว่าผมน่าจะเป็นคนแรกๆนะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้อย่างสยามวลานี่ ผมต้องการสีเกรด artist เขาก็ไม่มีขายผมทำหนังสือโต้ตอบกับบริษัท วินเซอร์ ที่อังกฤษเลยนะ
ครับ
บริษัทแม่
อืม
เขาบอกว่า คุณต้องซื้อผ่านตัวแทน dealer
โอ้
ในเมืองไทย
อืม
ผมก็ตอบกลับไปบอกว่า เมืองไทยเขาไม่เอามาขายเขามีแต่เกรด student สีคอตแมนอะไรอย่างนี้
อืม อืม
เขาบอกเขาขายให้ไม่ได้เพราะว่ามันเชิงธุรกิจเขาต้อง
อืม
คุณต้องซื้อผ่าน dealer แต่ผมก็ตื้อเขาผมโต้ตอบจดหมายอ่ะเขียนภาษาอังกฤษงงๆปลานี่ เอาอยู่8 เดือน
เขาให้ไหม
ต่อมาเขาก็แจ้งทาง dealer บอกว่าที่เมืองไทยมีคนใช้แล้วนะคุณควรเอามาขายประมาณนี้เข้าใจว่าประมาณนี้
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้โอ้โหมีเยอะแยะไปหมดนะครับบ้านเรามี ศิลปินใช้สีเกรดทัดเทียมต่างประเทศเยอะแยะแล้วเดี๋ยวนี้มี
อืม
หลากหลายในตลาด นั่นแหละฮะคือผมเขียนมาแต่ยุคนู้น
อืม อืม
ผมไปได้สี ผมเข้าใจผิดเมื่อก่อนมัน Silver X ผมจำผิด ผมดีใจสีหลานชายใช้
อืม
มันก็สีเด็กเกรดนักเรียน ผมเข้าใจว่าวินเซอร์มัน
อืม
Silver X สีตาขวาน
อ๋อ
<laughs> ผมก็เขียนเป็นบ้าเป็นหลังมา เอ้ามาตั้งหลักได้มันไม่ใช่วินเซอร์
อืม
นั่นแหละ
อืม
มาตั้งแต่นู้นกระดาษเมื่อก่อนก็ใช้กระดาษร้อยปอนด์ ก
อืม็
ไม่ใช่ว่าเก่งเพียงแต่ว่าอาจจะเขียนมาก่อนเพื่อนเขียนมานาน
อื มอืม
คือเมื่อก่อนชอบ ภาพจีนเขาก็เป็นสีน้ำเนี่ยเป็น
อ๋อ
สีหมึก แต่ว่า ผมไม่เหมือนเพื่อนคนหนึ่งเขาเก่งเขาได้ภาษาจีนเขาก็มุ่งมั่นไปผมก็แนะนำเขาเนี่ย เขียนไปทาง จีนเลยเพราะว่าได้ภาษาจีนแต่ผมไม่ได้ภาษาอ่านไม่ออก
อืม
ผมก็เลยไปทางตะวันตก เพราะว่าภาษาอังกฤษก็พออ่านได้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ครับ ครับ ประเทศไหนที่อาจารย์ไปแสดงงานบ้าง
ยังไม่กี่ประเทศ ก็ เท่าที่นับได้ตอนนี้ก็มี ละแวกเพื่อนบ้านก็อย่าง ลาว เวียดนามพม่า จีน แล้วก็ ล่าสุดอินเดียเนาะอินเดีย
ครับ
แล้วก็เอเชียกลางก็ไปจอร์เจีย
ครับ
ส่วนยุโรปผมไปประเทศเดียว <laughs> คือรัสเซีย ที่มอสโก
อืม รัสเซียนี่ไปล่าสุด
ครับครับ
อืม
ล่าสุดน่าจะเป็นอินเดีย
งานของแต่ละประเทศเมื่อเราวิเคราะห์แล้วอาจารย์เห็นเป็นยังไงจุดเด่นของแต่ศิลปินแต่ละประเทศ
โอ้ถ้าพูดถึงต่างชาติเขาก็มีเด็ดๆเยอะนะแต่พักหลังนี้ผมว่าคนไทยเราก็เป็นที่น่าจับตามองนะงานศิลปินไทย หลายท่านนะฮะหลายท่านในระดับโลกแล้ว
อืม
นะฮะแล้วต่างชาติก็ให้การยอมรับ
อื
นะ
ม
มีหลายคนถือว่าเป็นระดับเฮดเลยนะอย่างเย็นวงการสีน้ำนี่มีหลายคน
อืม อืม
นะฮะ ก็ เดี๋ยวนี้มันง่ายในการ ถ่ายเทผลงานเพราะว่าเรามีสื่อมีอินเทอร์เน็ตโลกมันกว้างเมื่อก่อนโอ้โหเก็บตังค์ซื้อหนังสือแล้วกว่าจะแกะจะอ่านแล้วมันหาซื้อง่ายๆที่ไหนล่ะมันไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว
อ๋อ อืม ผมเห็นอยู่ที่ภาคเหนือเนาะทางเชียงรายรู้สึกว่า โอ้คึกคักมากผมไป 2 ปีซ้อน
ใช่ใช่ครับ อิจฉาเขาอยู่นะผมอยากให้บ้านเราได้เซี่ยวทาง
มีความเป็นไปได้ไหมครับอาจารย์บ้านเราแต่ละคนก็ฝีมือฉกาจฉกรรจ์พอสมควรอยู่นะ
พูดถึงว่าเป็นไปได้ผมว่า ถึงขนาดว่าไม่เท่าก็อาจจะทำได้นะเราดูเขาเป็นตัวอย่างเพียงแต่ว่าทางโน้นเขาอาจจะ
อืม
เหนียวแน่นกว่าเราเกาะกลุ่มกัน
อืม
แล้วก็มีหมายก็ว่าต่อยอด จากรุ่นครูบาอาจารย์มาถึง
อืม
รุ่นพี่รุ่นน้องคือ
อืม
สายใยเขา
อืม
ไม่ขาดสายไม่ขาดตอนนะ
อื
อะไรก็ชื่นชมทางเหนือแต่บ้านเราอย่างสกลเรานี่
ม
ก็พยายามรวมกันอยู่ก็ได้บ้าง แต่ว่าเรายังไม่ถึงขนาดว่า จะร่วมกันติดเป็นกลุ่มก้อน ผมยังดีใจนะที่ท่านอาจารย์วรวิทย์
อืม
เข้ามาอยู่มาร่วมแจมด้วยนี่มันมีหลายอย่างที่อาจารย์จะเป็นตัวเชื่อม
<laughs>
คือสีสิน งามแผ่นดินถิ่นสกล งามดังฟ้าดล ดังหยาดฝนหล่นหลั่งมา งามน้ำใจ ไมตรีสุดบูชา งามนักหนา คือสีสินถิ่นสกล
คือสีสินงามแผ่นดิน ถิ่นสกล งามดังฟ้าดล หยาดฝนหล่นหลั่งมา งามน้ำใจ ไมตรีสุดบูชา งามนักหนา คือสีสินถิ่นสกล